สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซีย ขนาด สิบสาม ตันพี่น้อง sumitomo sh หนึ่งร้อยสามสิบขีดหกหรือว่ารุ่นหก จัดหนักจัดเต็มกับงานลอกนาบางๆ ทีมงานดวงสมพงษ์จัดให้ หรือว่าเสียแพรนั่นเองพี่น้อง โอ้ ดูความเร็วความฟาดของเขา <laughs> คนร็อกกี้ก็มาอย่างแบบพายุครับ มา เล่นเกียร์หน่อยเล่นเกียร์หน่อย สิบสามตันครับตีไปเลย เลยไม่ได้เต็มแล้วพี่น้องไม่จ้วงไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ เต็มเลยครับเร็วอ่ะ ผ่านครับผ่าน โอ้ แกจะกลับกลับรถตรงนี้อันตรายครับต้องค่อยๆ ว่าเริ่มจะปิดแล้วครับเหลือประมาณยี่สิบเที่ยวได้ครับนะถึงไหม อาจจะสิบเที่ยวครับเพราะว่าบางมาก ร็อกกี้ไม่มีวันตาย อ่ะ ไม่ ผิดพลาดทางเกษตรนิดนึงพี่น้องอ่ะชมกันต่อครับ sumitomo ร้อยสามสิบรุ่นหก ว่าสิบสามตัน วันนี้น่าจะทำเงินได้ประมาณ เฉพาะรถขุดน่าจะหนึ่งหมื่นสบายๆพี่น้องวันนี้ค่าตัก ร้อยกว่าเที่ยวแน่นอน เครื่องยนต์ก็ประหยัดพี่น้องประหยัด แล้วก็ เร็วนะครับเร็ว Isuzu สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ นี่จับมาใส่กับ เค เจ็ด วี นี่เข้ากันเลยครับอ๋อ ใส่หลายๆนะครับเออ เที่ยวละสองร้อยนี่ใส่เยอะนะครับ ถือว่าคุ้มน้องคุ้มหน้าดินซะด้วย <laughs> ช่วงล่างนี่ใบแท็กเจ็ดสิบเซนสี่สิบสามแผ่นข้างละสี่สิบสามแผ่นสี่สิบสามข้อ นะครับกาดข้างละสองตัว roller เจ็ดตัวครับ carrier หนึ่งตัว อ่าตรงนี้ได้ลึกหน่อย สบายครับ โอ้เร็วมากครับเร็ว ค่อนข้างที่จะเร็วครับนะ ถือว่า รถขุดขนาดสิบสอง สิบสามตันสิบสี่ตันนี่ เขาไม่ยอมใครเหมือนกันครับ สำหรับ sumitomo sh หนึ่งร้อยสามสิบขีดหก ตัวเดินคายาบ้าครับหรือว่า Final Drive คายาบ้าจาก Japan บูมกับอาร์มนี่ถ้าวัดกันนี่เจ็ดเมตร หก เจ็ดจุดหกสี่เมตรนะครับ ถือว่ายาวทีเดียว อาร์ม สาม จุดศูนย์หนึ่ง เมตรนะครับ บูมก็ สี่จุดหกสาม เมตรโอ้ถือว่ายาวทีเดียว หลอดไฟนะหกดวงด้วยกันสว่างจัดจ้านอยู่แล้วครับ ข้างในห้องเก๋งกว้างขวางแอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียง ที่ชาร์จมือถือ เอา เอากากบาทดังครับคันนี้ออกตัวดังทุกทีน่าจะรวมนะ ต้องไปขันให้แน่นนะพี่น้อง อีลี่ห้าร้อย จัดไป ค่อยๆกดครับ อย่างนี้ลอกนี่หอยนี่ไปหมดนะ หอยจำศีลกบจำศีลนี่ ติดรถไปด้วยครับ สีนี่เหลืองกล้วยหอมถือว่า รอทีเดียว <laughs> นานๆโชเฟอร์จะได้ พักสักพักสักหน่อยครับนะพักสักหน่อย เฟรมเป็นตัว X ตัวเหยียบ ขึ้นก็ ข้างละสอง ไม่ฟังเสียง เค เจ็ด วี นี่ปั๊ม เค เจ็ด วี นะครับสำหรับ หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่นหก หรือว่าขีดหก สำหรับ sumitomo เครื่องยนต์ก็ อิซูซุนะครับญี่ปุ่นปั๊มญี่ปุ่นตัวเดินญี่ปุ่น บูมอาร์มดูสีดูอะไรก็ รอไม่เบาครับนะ สีเหลืองนี่ เหลืองเหลือง sumitomo นี่จะเหลืองกล้วยหอมจะจะดูแลสบายตาครับนะ นะ เสียงอิซูซุนี่ เอามันเร็วตัวนี้ก็ สไตล์ของเขาครับ <laughs> ดังเพราะทีเดียว แต่ละ แต่ละค่ายแต่ละเครื่องนี่ดังไม่เหมือนกันนะอิซูซุก็ อ่ามิซูก็ไปอย่างนะครับคัมมินก็ไปอย่าง มิซูก็ไปอย่างอ่า วอลโว่ก็ไปอย่างนะอ่า ดูซานก็ไปอีกอย่างนะครับเครื่องยนต์ อ๋อ กระบอกไฮดรอลิกสี่ตัว โดยรวมก็ยัง เอวใหญ่เหมือนกันครับสังเกตที่เอว เอวใหญ่ ปุงกี้ออกทรงบานนะครับทรงบาน ศูนย์จุดหก ศูนย์ ลูกบาศก์เมตรมันก็จะ จะจะอุ้มได้เยอะครับนะปุงกี้ทรงบานแต่ถ้าปุงกี้ลึก ก็จะอุ้มได้น้อยนะครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ จริงแต่ว่าถ้าอุ้มนี่ก็เอาการเหมือนกันนะพี่น้อง โอ้เวลาแกจ้วงแต่ละที่นี่เร็วครับ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง จะครบหนึ่งปีแล้ว ขอขอบคุณทีมงานดวงสมพงษ์หรือว่าเสียแพรที่จัดให้ ล็อก เรียงมาเลย แต่ว่าหนึ่งปี ไม่รวมครับนะ สำหรับปุงกีไม่รวมนะยังยังยังแน่นสนิทนะ นี่อยู่ใกล้ๆพนมรุ้งนะพี่น้อง จะเห็นว่าข้างหลังนะเป็นเขา โอ้ เสียแผลขับรถไถเองครับ สงสัยจะพักเที่ยง เอาแค่ สิบนาทีพอครับวิดีโอชุดนี้ วัดรอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาทีได้ไหมน้อง แล้วก็เครื่องยนต์เทียร์สอง รักษาสิ่งแวดล้อมมาตรฐานอุตสาหกรรมโลกครับไม่เป็นพิษแต่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อ้าว ใส่จะเรียกตัวรับประทานอาหารเที่ยงครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ เฮ้ย